ခဲစရောလေရောင်းတယ်ခဲစရောတော့အဲ့ဒါတော့
สวัสดีครับ
ရောင်းလာ
ปางช้างกำมะลาทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ครับ
တော့လေသားတယ်
changhai channel ครับช่อง YouTube ครับ เที่ยงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา รีวิว นะครับ ช้าง เมียช้างพังแต่ละเชือกนะครับ ของทีมงานช้างให้ไทยแลนด์นะครับ ไปชมกันครับตอนนี้ก็กำลังบริการนักท่องเที่ยวอยู่พอดีเลยนะครับ ดูครับ แต่ละเชือก นางงามไหมครับ ที่เห็นอยู่นี้ เป็นพังแท่นแก้วครับ ดูครับ โอ้หน้าตาเชิด สวยงามครับหางอะไรเป็นพวงครับครบเครื่องครับ
One, two, six. Baby.
เชือกที่อยู่ตรงกลางก็จะเป็นพังเหมือนฝันครับ นะครับ
One, two, three.
แล้วก็เชือกที่อยู่
Hello.
ซ้ายมือ ก็จะเป็นพังโฟกัสครับ
Sophia.
ฝั่งนี้ก็ ขวามือก็จะเป็นพังไข่มุกครับ แล้วก็ซ้ายมือก็ จะเป็น พังบิลีฟครับ งามทั้ง รูปร่างนิสัยนะครับ อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันครับ นะครับ ก็มันง่ายต่อการทำโปรแกรมนะครับควานก็ไม่ต้องระวังเยอะนะครับ ควานก็ไม่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าช้างมันรักกันไม่ทำกันครับแต่ว่าช้างที่ บางเชือกครับนิสัยใจคอนี่ก็คือบางที บางเชือกก็อารมณ์ชอบทำเพื่อนด้วยกันนะครับเพราะงั้นคือก็ต้องเดินห่างกันระวังกันมันยุ่งยากนะครับต้องระวังในการทำโปรแกรมนะครับในการต้องเดินห่างกันนะครับแต่ช้างของเรานะครับดูครับ พังไข่มุกครับ อยู่กันรักกันติดกันครับนะครับ ความอบอุ่นนะครับ ก็เลยเป็นความอบอุ่นของลูกค้าแล้วก็ของพวกเราด้วยนะครับ นี่ครับ พังโฟกัสครับ แต่ละเชือกครับงามเกรด A บวกทั้งนั้นแหละครับ ดูครับนี่พังเหมือนฝันครับ หูหน้าตาปากทุกสิ่งทุกอย่างครับ ผิวพรรณครับ นี่พังแท่นแก้วครับ ดูครับ นี่ควานนะครับ แล้วก็ช้างเดินไปแล้วครับ เนี่ยครับช่วงนี้ผมก็บางครั้งก็มาช่วยขี่ควานบ้างนะครับ เพราะว่าลูกค้ามาบางจังหวะก็ค่อนข้างจะพร้อมกันนะครับ
One, two, three.
นะครับพังเหมือนฝันนะครับ นี่ที่ยืนอยู่ก็พัง ATM นะครับ อยู่ในคอกก็จะเป็นเจ้าหนูน้อย พังชบาแก้วนะครับ 4 ย่าง 5 ขวบแล้วครับ
Louis, dit is even groot als jij, 4 jaar.
อันนี้ก็จะเป็นน้องไอซ์ครับ น้องไอซ์หรือพังอันนานะครับ ลูกค้ามาอีกแล้วครับ ก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็เดินชมซีวิวทิวทัศน์บริเวณจุดชมวิวที่บ้านของเรานะครับ บรรยากาศช้างก็ไม่เหนื่อยนะครับ ความสวยงาม แล้วก็ธรรมชาตินะครับ ช้างก็เดินอารมณ์ดีนะครับ ไม่ร้อนมีลมพัดมาวิววิวนะครับ เดินบางครั้งก็รถ ATV วิ่งผ่านรถมอเตอร์ไซค์รถแขกเข้าวิ่งผ่านเนี่ยครับเนี่ยแขกลูกค้า walk in มาอีกแล้วครับนะครับ นะครับ เดินทางอิงฟ้าก็ยังไม่ได้ทำงานครับ อยากให้พักกินหญ้าให้หายเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางไกลจากแม่สอดมาภูเก็ตครับมันไกลครับ อยากให้เขาพักฟื้นให้หายเหนื่อยเต็มที่ก่อนครับ ให้มีแรงแล้วก็ถึงจะมา training มาทำงานกันครับ ตอนนี้พลายจันก็ยังอยู่ที่พังงานะครับ ยังไม่ได้เอาเข้ามา พักไว้ที่ ปางช้างของเพื่อน ของโกเป้นะครับ ที่เขาหลักครับนะครับ พังปามี่ก็ช่วยงานอยู่ที่เขาหลักครับ พลายมาริโอพ่อพันธุ์ก็ตกมันอยู่ที่บ้านในวังครับ ถ้ำย่าวัวครับ พี่ชายป๋าถมเลี้ยงอยู่นะครับ ไข่ในหินครับ รักมากครับ ส่วนพลายฐานทัพก็อยู่ที่สุราษฎร์ครับ อยู่ที่สุราษฎร์ บ้านห้างข้าวนะครับ ทำงานเล็กๆน้อยๆแล้วปล่อยอยู่กับธรรมชาติกินอยู่กับธรรมชาติครับ พังเอเชียเร็วๆนี้ครับ ทุกเชือกนะครับมารวมตัวกันหมดครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะมีความพร้อมแล้วครับนะครับ ก็จะคัดสรรเนี่ยครับช้างที่ สวยงามแล้วก็นิสัยดีแล้วก็ค่อยๆคัดควาน ที่ดูแลเอาใจใส่ดีนะครับ ที่ขยันนะครับ ดูครับผิวพรรณแต่ละเชือกนะครับฟ้องด้วยภาพครับนะครับ ฟ้องด้วยภาพ นะครับ หางแต่ละเชือกทุก สัดส่วนนะครับกว่าจะคัดมาได้นะครับแต่ละเชือกมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ มันต้องมีสังคมมีความจริงใจ นะครับผมไปคัดมาแต่ละเชือกคัดมากับมือครับเดินทางไกลครับเสี่ยงอุบัติเหตุ รถรานะครับเป็นพันกิโลไปกลับ 2-3 พันนะครับบนดอยนะครับ ริมตะเข็บชายแดนนะครับเสี่ยงระเบิดเสี่ยงสงคราม เพราะว่า เรารักครับนะครับไม่อยากให้ผิดพลาดนะครับไม่อยากให้ผิดพลาดนะครับ เนี่ยครับ มันคือความภาคภูมิใจครับ นะครับ ถึงจะแพงหน่อยแต่ก็คุ้มครับคำว่าแพงอยู่ตรงไหนครับ บางเชือกบางคนก็บอกว่าซื้อช้างมาแพง แพงตรงไหนนะครับดูช้างตำรา เป็นหรือเปล่าอะไรมาวัดว่าแพงหรือถูกครับแต่ว่าเรามีมาตรฐานนะครับ เรามีมาตรฐานเพราะว่า ช้างที่นิสัยดีเอามาถึงใครก็จับได้ใครก็เลี้ยงได้นั่นแหละครับหนึ่งสำคัญแล้วครับแต่ อีกกรณีหนึ่งก็คือช้างเอามาถึงจับไม่ได้วิ่งตกใจรถรานะครับขี่ก็ไม่ได้ ต้อง ใช้เวลานั่นนะครับ นั่นแหละถือว่าแพงนะครับแต่ว่าถ้าช้างที่เอามาถึงปุ๊บเนี่ย เด็กเลี้ยงได้นะครับควานที่ไม่ค่อยเก่งช้างสักเท่าไหร่แต่ว่าขอดูแลเอาใจใส่ช้างดีๆอย่างเงี้ยเนี่ยครับสิ่งที่เราต้องการนะครับ เนี่ยครับอย่างพังวิลิฟนะครับพังวิลิฟ นะครับ นะครับ สวยสง่างามนิสัยดีครับของไอ้เสี่ยวแจ๊ะนะครับมาทิ้งไว้ให้นะครับก่อนโควิดครับช่วงนี้รับเข้ามา2.2 ล้านนะครับ2.2 ล้านนะครับ นะครับนางงามอีกเชือกเชือกนี้ผมก็รักมากเหมือนกันครับรักทุกเชือกครับช้างที่เอามาครับ อันนี้พังไข่มุกครับช่วงนั้นช้างแพงครับ2.8 ล้านครับน้องมาทิ้งไว้ครับ ของน้องแอดนะครับธนพัฒน์สารงามเจ้าของพลายแก้วนะครับ อันนี้พังเหมือนฝันครับจากหัวหินนะครับ อันนี้ก็คุณแม่ของพลายกันก้าวนะครับ แล้วก็พังโฟกัสนะครับ อันนี้คุณแม่ของชบาแก้วนะครับ นี่ครับพังเทนแก้วนะครับ ทุกเชือกมีความหมายนะครับมีความหมายหมดนะครับ มีความหมายกับผมหมดนะครับ พลายโตโน่ก็ผูกอยู่ข้างล่างครับนะครับ ผูกอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยครับ พี่นายจับคนเดียว 2-3 เชือกครับเนี่ยครับเขารักช้างนะครับ เลี้ยงเล่นนะครับ เลี้ยงเพื่ออนุรักษ์ครับ เนี่ยครับ นั่งดูนะครับช้างทำงานนะครับด้วยความมั่นใจ นะครับแล้วก็ช้างทุกเชือกก็มีความสุขครับนะครับเดินแขกก็น้ำหนักพอประมาณนะครับ การ train การ control อะไรก็ง่ายนะครับ เดินเป็นขบวนมันคือความสุขความอบอุ่นนะครับระหว่างลูกค้านะครับ แล้วก็ ควานช้าง อย่างพวกเรานะครับดูครับเห็นไหมครับดูครับ ถือกล้องลูกหนึ่งครับดูครับ เนี่ยครับ พ่อกับแม่ครับเนี่ยก็คือความสุขอีกอย่างหนึ่งครับที่ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นว่า ผมมีความสุขตรงไหนครับ ไม่ได้บางครั้งก็ไม่จำเป็นด้วยต้องมีความสุขด้วยเงินด้วยทองครับแค่พ่อแม่อยู่กับเรายามเฒ่าแก่เราเลี้ยงดูพ่อแม่แค่นี้มันคือความสุขที่สุดในโลกนะครับความสุขที่สุดในโลกนะครับ ถามคำหนึ่งว่าวันนี้ คุณไปดื่มเหล้าดื่มเบียร์นะครับ ไปอยู่ไปนั่งกินสังสรรค์กับเพื่อนฝูงนะครับ ถามคำหนึ่งว่าวันนี้คุณได้ดูแลพ่อแม่หรือยังนะครับ แต่สำหรับ พวกเรานะครับพ่อแม่อยู่ตรงนี้นะครับ พ่อแม่ได้อิ่มปากอิ่มท้องพวกพ่อแม่ ได้มีความสุข นะครับบั้นปลายชีวิตแค่นี้ก็ ถือว่า ความสำเร็จที่ ทุกคนมองไม่เห็นครับนะครับ พระที่ ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับ สำหรับ ผมนะครับ คือพระ ในบ้านครับ นะครับ ครอบครัวชีวิตควานช้าง ทุกชีวิต ก็มีความสุขครับดูครับการบริการลูกค้านะครับ ครับ เรียกกันแล้วครับเรียกกันแล้วครับ
What is it? He did like.
Happy enjoy. Happy enjoy with your group. Happy.
I think he is.
Yes, happy. Ooh, well, boom, boom, boom. Yeah. นะครับ เนี่ยครับ ช้างที่ อยู่กับคนอยู่กับรถอยู่กับรานะครับ ที่รถวิ่งผ่านไปมาแบบนี้ครับผมถามว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับกว่าจะ สนิทชิดเชื้อกันแบบนี้นะครับ กว่าจะสนิทชิดเชื้อกันแบบนี้ครับที่ว่าเดินผ่านเหมือนกับในหมู่บ้านในวิลเลจแบบนี้ครับ มันหายากนะครับที่ไม่ตื่นตระหนกนะครับ กว่าจะฝึกฝนมาได้ครับ แล้วผมถามว่าแพงไหมนะครับไม่แพงครับนะครับ มันซื้อความปลอดภัยเราด้วยมันซื้อความอบอุ่นสบายใจแต่ว่าถ้าเกิดว่าเห็นรถเห็นราเห็นเสียงโน่นเสียงนี่ เข้ามาปุ๊บเนี่ยหันซ้ายหันขวาถามว่าคนขี่ควานข้างบนจะสบายใจไหมครับกลัวจะพาวิ่งพาตื่นพาตกนะครับ วิ่งชนบ้านชนโน่นชนนี่นะครับนั่นคือความเสียหายที่เกิดขึ้นครับนะครับบางทีเราอาจจะเสียถึงหลักล้านหรือหลักแสนก็ได้นะครับ ผมเคยเสียมา ยอดสูงสุดก็คือหลักล้านนะครับ2 ล้านนะครับพลายกัปตันนะครับตอนนี้อยู่ที่เคอร์ออสนะครับ แทงฟอร์จูเนอร์ครับอาละวาดครับนะครับแทงบ้านแทงรถแทงราครับ ตามจ่ายเสีย2 ล้านนะครับ แต่ว่าทำไมเราถึงไม่ถอดครับไม่ถอดใจเพราะว่าความรักไงครับ ความรักความเข้าใจเราถึงดันกันไปต่อครับนะครับเพราะชีวิตเรารักช้างนะครับแล้วก็ช้างให้นะครับช้างให้จริงๆครับให้ช้างให้เรามาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะงั้นเราทิ้งเขาไม่ได้นะครับที่ผมเน้นอยู่ตลอดเวลาว่า เน้นควานนะครับเน้นควานถ้าเกิดว่าผมดูแลไม่ไหวเลี้ยงดูไม่ไหวผมเลือกที่จะ ทยอยนะครับแบ่งปันไปให้น้องในทีมงานของพวกเราที่ว่าเชื่อใจกันได้ที่ว่ารักช้างจริงๆที่ผมรู้นิสัยใจคอของเขาผมให้ไปนะครับนะให้ผ่อนให้ไปเลี้ยงนะครับดีกว่าเราขายไป โดยขาดค่าแล้วก็ช้างไปตกระกำลำบากนะครับ เราเหมือนว่าพาเขาไปส่งเขาไป ตกนรกอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีความรู้สึกไม่ดีนะครับ เพราะงั้นคือถ้ารักกันจริงนะครับยอมเอาเป็นเงินผ่อนดีกว่านะครับ ล่าสุดนี้ก็ ช้างพลายนะครับ ล้นมือนะครับน่าจะขยับขยาย อีกสักเชือกสองเชือกนะครับเร็วๆนี้นะครับ ก็กำลังวางแผนกำลังคุยกันอยู่นะครับว่าช้าง จะไปไหนแล้วก็ คนที่พาไปนะครับ มีกำลังเลี้ยงดูหรือเปล่านะครับ มาแล้วครับ ที่ผมเดินลัดขึ้นมานะครับ ดูครับเดินเข้ามาแต่ละเชือกนะความสง่างามนะครับ จะขี่คอจะเดินข้างล่างจะถ่ายรูปเนี่ยพี่นายขึ้นแล้วครับขึ้นคออีกแล้ว เนี่ยครับ ปางนี้นะครับ เราจะไม่ยกเลิก เราจะไม่ยกเลิก การขี่ช้างโดยเด็ดขาดนะครับอนุรักษ์ ดั้งเดิมนะครับความเป็นมาดั้งเดิมของการเลี้ยงช้างไทยนะครับ ของบรรพบุรุษนะครับ ถึงปาง อื่น จะยกเลิกการขี่ ยังไงแต่อย่างใดแต่ปางนี้ ก็คือจะยืนหยัดอยู่แบบนี้นะครับ จะยืนหยัดอยู่แบบนี้ตลอดไปครับอนุรักษ์ไว้ซึ่งบรรพบุรุษครับวิถีชีวิตของช้างไทยนะครับ การใช้โซ่การใช้ตะขอทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แม้บางทีก็จะปลีกย่อยโปรแกรมไปทำแบบ Elephant Care บ้างนะครับ แต่ว่า ก็ยังคงยืนหยัด อยู่กับ วิถีชีวิตของ บรรพบุรุษ ดั้งเดิมนะครับ ถึงลูกค้า จะไม่มาขี่ช้างหรือยังไง ก็ ต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ ต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ เพราะว่ามันคือ สมบัติของประเทศไทยนะครับ ใครจะมาทำลายล้างไม่ได้นะครับ การที่ไปเชื่อชาวต่างชาติเยอะแยะมากมายนะครับตอนนี้ก็เห็นกันได้ชัดแล้วนะครับว่า ความเสียหายมันเกิดอะไรขึ้นครับนะครับทรัพย์สมบัติของชาติก็คือสัตว์ประจำชาติ มันกำลังจะด้อยนะครับ ด้อยคุณภาพลงไปนะครับนี่คือการทำลายของชาวต่างชาตินะครับ เพราะฉะนั้น การที่ว่าเราทำให้มันมีคุณภาพเหมือนเดิมดังเดิมก็คือ ให้ช้างเป็นสัตว์ที่ น่ารักนะครับแล้วก็คอยระวังนะครับไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับไม่ให้ช้างทำร้ายช้างไม่ให้ช้างทำร้าย ควานไม่ให้ช้างทำร้ายคนนะครับ ด้วยวิธีไหนครับด้วยวิธี ตามคำสอนของบรรพบุรุษคนเฒ่าคนแก่ที่สอนเราเลี้ยงมา ให้ปลอดภัยแล้วก็ให้ถูกวิธีให้รู้จักรักช้างให้รู้จักระวังช้างให้รู้จักตีช้างนะครับ ช้างตกมันก็ต้องติดโซ่นะครับต้องผูกหลักให้มันมั่นคงนะครับอย่าให้หลุดอย่าให้ขาดนะครับ ช้างตัวเมียช้างดุช้างตื่นช้างวิ่งเลี้ยงยังไงครับแต่ถ้าคุณมาเลี้ยงมือเปล่า แล้วก็ปลดโซ่ปลดตะขอ แล้วก็เลี้ยงมือ พาจูงเดินนะครับ มือเปล่าไม่สามารถทำอะไรได้นะครับที่ผมพูดอยู่เสมอว่าถ้าลูกหลานคุณ ช้างทำร้ายช้างเหยียบต่อหน้าต่อตาคุณแล้วควานช้างมือเปล่าช่วยกันดึงช่วยกันตะเพิดแล้วทำอะไรไม่ได้เนี่ยคุณจะรู้สึกยังไงครับถึงวันนั้นแหละครับ คุณจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตครับนะครับ ผมโดนมาแล้วครับนะครับ ที่ผมพูดได้ที่ผม อธิบายได้ผมโดนมากับตัวเองหมดแล้วครับหลังหักนะครับหลังหักก็มีซี่โครง ท้อไปก็มีนะครับช้ำในนะครับ 3-4 เดือนกว่าจะกลับคืนมาได้นะครับเพราะว่าแรงกระแทกของช้างนะครับเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ใครสูญเสียนะครับการตลาดไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นที่ว่าต้องไปแคร์ตลาดพวกฝรั่งที่ว่าเข้ามาทำไมต้องขี่เห็น ช้างเห็นโซ่ช้างทำไมต้องทรมานช้างพวกเราไม่ให้ความสำคัญกับ คนเหล่านั้นเลยนะครับ ให้ความสำคัญกับพ่อกับแม่ดีกว่านะครับให้ความสำคัญกับคนเฒ่าคนแก่ในวงการช้างบรรพบุรุษที่ยังหลงเหลืออยู่ที่คอยเตือนเราต้องระวังนะ อย่าเชื่อใจนะครับเหมือนพ่อมานะครับพ่อรุนมานะครับ พ่อรุนมาจาก สุรินทร์นะครับมาเยี่ยมเรามาขึ้นศาลประกรรมให้ปางช้างแล้วก็ มากินข้าวทานข้าวแค่นี้ครับมันคือความ อบอุ่นความสุขที่สุดนะครับ เขาได้มาดูได้มาชมช้างเชือกนี้เป็นอย่างนี้อย่าเชื่อใจนะลูกตาสายตามันเป็นแบบนี้นะครับอาการเป็นแบบนี้ต้องระวังแบบนี้แบบนี้นี่ครับนี่คือความภาคภูมิใจนะครับ คนที่เราสมควรจะเคารพดูแลนะครับคือบรรพบุรุษนะครับคนที่สอนเราเลี้ยงช้างนะครับไม่ใช่ไปแคร์พวกฝรั่งโลกสวยกระบวนการ งี่เง่าเหล่านั้นนะครับโอเคครับ เที่ยงนี้นะครับ กับ ช้างพังงามงามและนิสัยดี เกรด A ของปางช้างกำมะลาครับ
Changhai Channel.